สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนนะคะ มาพบมาพ้อกันกับไลฟ์สไตล์สาวสว่างคนไกลบ้านอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ก็สิได้มาบอก ทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้อาจสิบ่ค่อยมีเวลาปานใดเนาะค่ะแต่ว่าก็อยากจะเข้ามาร่วมเรื่อยๆเนาะด้วยความคิดฮอดนะคะ แล้วก็สิมาเว้าสู่ฟังเนาะมื้อนี้เริ่มต้นแล้วนะคะเฮ็ดงานหมู่เจ้าแขนเจ็บบ่เจ็บบ่ได้สำคัญแล้วนะคะ ตอนนี้เพราะหยังขาดรายได้แล้วนะคะ เงินสิซื้ออยู่ซื้อกินก็บ่มีนะคะ เติมน้ำหมอกน้ำมันก็พองนั่นเนาะค่ะ อาชีพทั้งนี้สำคัญนะทุกคนอยากจะให้ทุกคนเนาะได้เข้าใจเนาะค่ะในความ รู้สึกของคนที่อยู่ต่างแดนนะคะ เวลาเฮาเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วพักโดนๆเนาะค่ะ เงินบ่มีกินนะคะ ทุกคนบางทีน่ะมุ้ยก็ติดเว้าง่ายติดลบตั้ง4เดือน ทุกคนคะเพราะหยังเพราะว่าทางไอ้เขาเฮ็ด เกี่ยวกับเรื่องป่วยเฮานั่นน่ะค่ะจ่ายกลับเฮานั่น มันบ่จ่ายกลับจักเทื่อปัญหาก็คือเรื่องกระดุงกระดาษโอ้ย รัฐบาลเขายุ่งเหยิงกันช่วงที่โควิดเข้ามานี่นะคะ ทุกคนก็บ่แน่ใจว่าทุกพื้นที่บ่แต่ว่าพื้นที่ที่มุ้ยอยู่นั่นเจอปัญหาตัวนี้เนาะค่ะ แล้วก็มุ้ยก็ต้องรอนะคะ กดกินเกลือเอานะอดเอา อยากกินหยังก็อดเอาเขาจะน้องๆนั่นล่ะค่ะนะคะ ทุกคนค่ะนี่ละมุ้ยก็เลยได้เริ่มสตาร์ทเฮ็ดงานกับมื้อนี้เนาะค่ะ เป็นจังไดมาจังไดค่ะถาเบิ่งกันเด้อจ้ะฝากเป็นกำลังใจให้นำแน่ เพราะว่าคิดฮอดก็คิดฮอดนะคะ ทุกคนค่ะ อยากจะมาอยู่จั่งซี้ล่ะคุมื้อแต่ว่าเฮาก็ต้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะค่ะจังใดเฮาก็ฝากความคิดฮอดนี่ล่ะให้กันและกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กันโดนๆเด้อจ้ะทุกคน มื้อนี้ก็เริ่มสตาร์ทนี่ก็จักหน่อยก็ไปแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าให้ทุกคนนะคะ ด้วยความที่เฮามาอยู่ไกลบ้านเนาะค่ะเฮ็ดจั่งใดก็สู้ก็ซนเอาเด้อค่ะนะ เพราะว่าเงินทองกำแก้วนะถ้าเฮาบ่ไขว่คว้าแล้วก็บ่หาเองเนาะค่ะก็บ่มีผู้ใดหาให้เฮามีแต่เฮาต้องสู้ซนเองนะคะ แม้แต่แฟนเฮาคุมื้อนี้ก็ยังบอกว่า เธอไม่ไปทำงานไม่ได้นะ เพราะต่างฝ่ายต่างต้องช่วยเหลือกันและกัน ผมต้องจ่ายนู่นนี่นั่นก็เยอะพอสมควร แต่บางอย่างถ้าคุณต้องการอยากได้มันคุณก็ต้องซื้อมันเองเหมือนกัน นั่นคือเราบอกเฮาจั่งซั้นเนาะค่ะ เพราะว่ามุ้ยถือว่าอยู่ระหว่างกึ่งกลางนะคะ เขาก็มีบ้านให้เฮาอยู่ ซื้อของนู่นนี่นั่นก็ช่วยเหลือกันและกันทำนองนี้เนาะค่ะบ่แม่นว่าจั่งซั้นจั่งซี้เพราะว่าเศรษฐกิจทางนี้ หรือว่าอยู่ไสทั่วโลกตอนนี้กำลังมีปัญหาหลายหม้องคือกันเนาะค่ะ โอเคค่ะมื้อนี้แวะมาทักทายก่อนไปเฮ็ดงานนะคะทุกคนไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ อยู่ดีมีแฮงนะคะ แล้วก็ไว้พ้อกันนะคะทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะคิดฮอดคิดฮอดนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย เดี๋ยวสิมาเล่าสู่ฟังว่าเป็นจั่งใดไปเฮ็ดงานมื้อแรกนะคะโอ้ยคิดแล้วก็ยังอุกอังอยู่คือกัน <laughs> ไว้พ้อกันค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ